นะลองเบิ่งครับมันจะตัก
ต้องมีกล้องนะครับเพิ่งนี่มันขึ้นนะ
งานเอาขนาด ได้ไงเดี๋ยว
เมื่อใด เมื่อใดเจ้าอันบ่มีไฟมากก็ไปบอกเขาก็ได้เด้อ
เออเออ
มาเอาอยู่ดอกมื้อละ
เออเออ
มื้ออะไรเก่าแล้วแต่
อืม
เท่าเท่าถ้าบ่มีไฟมาวะ
ได้ได้ได้
ถ้าคอยอยู่ก็ว่าช่วงนี้คอยอยู่เฮือนอยู่
เออ
แต่ว่ายังบ่ได้ลองเบิ่งดอกว่ามันเป็นอะไรคอนโด
ขนาดยังไม่ขึ้นครับบ่
ยังบ่ได้ลองเบิ่งจะหน่อยก่อน
ครับบ่ว่าจะน้อย ให้โรงเรียนไปส่งนะคันนี่ เป็นเบามีเอามันบอกมันป้า ให้โรงเรียนเอาไปส่ง
เออ
ไปช้าๆก็ได้เรา
เออ
ให้เราไป
เราขับเป็นว่ารถ
นิดเลย
นี่ บ่ยามถ้าเจ้ามาผู้เดียวไหมสมมติว่าถ้าถ้าทุกพี่เจ้าเมื่อยไปนี่ต้องการคน
เออ
ถ้าถ้าพวกเราเรียนบ่ว่างวะ
เออเออ ให้เราครับมึงรู้มันง่ายๆนะที่เกิดบะหมี่กับบริยะกะที มันทับคนแค่เราทับมาหลายเนี่ย
เออ
ให้เราไปเที่ยวนะ
เออ
เราไป
เอาไปที่ที่เดินเฮือนบ่
ที่หลังเงื่อนเราครับ
เออ
ปล่อยหลังมาเอาคนไม้ติดไว้กับปล่อยกันคนไม้ตันไว้ก้อนนะรถนะมันเบรกรถรถเก้าแล้วถ้าเลื่อนค่อยๆเออเทเลยได้อยู่น่ะมันค่อยเอาจอขอนไม้มาเต็งไว้ว่า
โอ้
นั่นมัน
ไหลบ่
ไหล
เบรกบ่อยู่นะ
มีเบรกมือ
โอ้เบรกมือเอา
เออเบรกมือหมูมี
โอ้เบรกมือ
มีเบรกมือดึงขึ้นเหมือนกันตัวสบาย
สบายดำไปเลยเนาะ
เออ เออ มันจะไปก็พูดเบรกมือ
ตัวนะ
อันนี้ตีนนี่เรื่องนี้ก็
<laughs> ทั้งคันเร่งทั้งอะไรที่
เออทางเร่งทางเหยียบเบรกไว้เลยนี่เขาเหยียบมันบ่ขึ้นกว่านี่เอาเอาเดี๋ยวนี้แหละบิดใช่
<laughs> เออ โอ้แต่ว่าปราบเซียนเติมเนาะ
เออต้องบิดตีนใช่อันนี้โอ้
เออ
เหยียบกับเบรกแน่คันเร่งแน่
เออ
น้ำอะไรขึ้นแหละ
ปราบปราบเซียนเติม
เราต้องฉลาดว่ารถออกไปเดี๋ยวผมตัดไว้ เรียน มาให้เบามีไหม เอาครับต้องให้เบามี ให้เบามีเด้อบ่บ่บ่แม่น บ่แม่นบ่แม่น เจ้าหันเอาลงมาพี่ก่อน
นี่นะ
ลงมาพี่ก่อน
โอ้แล้วบ่ได้ตักเด้
เออลงมาพี่ก่อนลงมาพี่ก่อน ขับรถไปส่งมามีแน่เที่ยวไหม รอเบิ่งรอเบิ่ง
ไหวบ่
จากน้อยเจ้าสิได้ครับเป็นอย่างดอก จากน้อยเจ้าสิได้ครับเจ้าบ่ครับก็ได้ เออค่อยบ่อยู่เลยซะ
<laughs>
ค่อยบ่อยู่เจ้าก็ครับดิ
เอาลองมือลองลองมือทุกรุด
ง่ายๆนี่บ่
ค่อยบ่อยู่
บนทางเข้าง่ายๆนี่บ่
เข้าหน้าอันเล่าเราดิซะเข้าไปกระถอยหลังไส้
เข้าหน้าเรา
เอาลองเบิ่งดูบัดนี้
เจ้าต้องเอา กระยะมันไหลเอาขอนไม้ตันไปก็เด้อเวลาถอยหลังขอนไม้ตันไว้ก็เอียบขอนไม้ตึกแต่ก็โอเคดำเลย
เออ
บ่ต้องเข้าไปใกล้หรอก
โอ้นี่นั่นใกล้แล้วบ่นี่
เจ้ามันเฮิงอยู่ตีนเจ้าก็ตีนค่อยก็ได้ซาซิบ่ได้
ถึงก็ยังบ่คักปานนี้
เบิ่ง บักเอาเบิ่งสิลองให้ เอา
ขาสั้นแหละ
โอ้ย
<laughs> เอา
ค่อยๆไป
ยอมเปลี่ยนมือเปลี่ยนมือ
ค่อยๆไป ดำกับตัวนั้นแหละคุณจักว่าดำกัน เออ ดึงสองอันเด้อกับขึ้นดึงดึงดึงข้างนั้นก็นะครับดึงข้างนั้นมันต้องขึ้น ค่อยๆเฮ็ดไปฮะล่ะ บ่ต้องได้สิบอกเลยแหละ เมียก็ครับมามืดแต่ว่าสิให้กันบอกมันบ่แม่นแนวสิบอก
อ่าเราก็เปลี่ยนมือเออ เซียนพอดีนะ
สิไปสอนลุงอีกบ่วะ แม่นแล้ววะ
เอ้าอ่าเปลี่ยนมือละลองเบิ่งเป็นอะไร
จักหน่อยเราสิได้ครับเป็นหยังดอก
อ่า
อยู่นี่ต้องได้ครับดิ
อ่ะเกียร์นี้ บายบาย